มาอยู่
น้องไนท์มาเที่ยวที่ไหนครับ
วันนี้มาเที่ยววัดไผ่โรงวัวครับ
โอ้โหวัดไผ่โรงวัวมีอะไรนะครับ
มีเป็ดเต็มเลย
ไหนใส่แว่นสิไม่ถ่ายรูป
นั่นน่ะเขาทำเนี้ย
เอาไหนทำดิอ่ะ ไหนทำนะเดี๋ยวไหนยืนตรงนี้
คนนี้เขาเป็นผู้หญิงเหรอ
ดูอะไรอ่ะ
ดูเอาหดไปไหนอย่างนี้
โอ้โห นี่แหละคนดื้อต้องเป็นอย่างนี้แหละเด็กดื้อ
โดนเอาขวานยัดปากเลย
เหรอครับไหน โอ้โห โหดมากเลยไหนพาไปชมหน่อยดิครับไป
โกหกหลอกลวงน้องที่โดนยัดปากเขาโกหก น้องไน ไอ้อันนั้นน่ะ เขาโกหก
โอ้ยปีนต้นนิ้วปีนต้นนิ้ว
ปีนต้นงิ้วด้วย
ปีนต้นนิ้ว
โอ้
พี่ถืออะไรเนี่ย พี่ถืออะไรเนี่ย
อะไรนะครับ อะไรน้องไนท์อะไรโอ้เขาถืออะไรอ่ะ โอ้ยมีหมาด้วย โอ้ โห น้องไนท์ปีนไหม
ตกเนี่ย
<laughs> โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะเป็ดอะไรอ่ะ
เป็ดหัวโต๊ะ
อืม
ดูดิ โดนหมากิน
ไหน โอ้โห น่ากลัว อุ้ยไปตรงไหนพาชมหน่อยครับพาเพื่อนๆชมหน่อยเร็ว
แล้วเขาถามว่าอะไรอ่ะ
เออ
ๆฮะ
เป็ดนอกใจนอกใจแฟน
เป็ดนอกใจโอ้โห
โดนกัดโดนกิน อันนี้เป็ดนอกใจเมีย
เป็ดนอกใจเมีย
นอกใจเมียนี่นอกใจผัว
โอ้โห โอ้ยเต็มเลย
นี่อีกาจิก
โอ้ยกาจิกเหรอ
นิ้วอ่ะนาย เนี่ยหลอกลวงคนอื่นเนี่ยนอกใจ
อืม
อีกา
หืม กาจิกเลย
อีกากิน
อืม
ไส้
ใช่
โอ้ย โอ้หน้าเหมือนลิงเลย
ฮะ
หน้าเหมือนลิงเลยวะดูดิ
โอ้ยใช่เขาเป็นเป็ดอะไรอ่ะตัวนี้
เป็ดลิง
เป็ดลิง
นี่อะไรอ่ะ ยกหินอะไรอ่ะพี่
หืม
ยกหินอะไรเนี่ย
อืมเขาขอส่วนบุญนะ
ทำไมเขาแก้ผ้าเห็น่จูหมดแล้วเนี่ย
ใช เขาไม่มีอะไรกินเขาขอส่วนบุญไง
เว้ยมาเห็นไข่
เฮ้ย ไม่เอา โอ้ยของแท้สูงมากน้องไนท์
เขาอึด้วยวะ
เฮ้ยน่าดิ
เป็ดอึวะเป็ดอึ
เออสูงมากเลย โอ้ยอุ้ย
นี่วะ
ครับ
หิวด้วยวะ โดนตัดนมทิ้งด้วย
ใช่โห
เอาเนี่ยไปถ่ายแล้วมีถ่ายรูปให้ไปยืนไป
น่ากลัว
น่ากลัว อ้าวหน้าเขาหายไปไหนอะ
ใช่
หน้าเขาหายไปไหนอะ
หน้าก็อยู่ฝั่ง หน้าก็อยู่ฝั่งนู้น
<laughs> เหรอ
อ้าวไม่เห็นหน้าเลย
อุ้ยผีเป็ดไม่มีหน้าโอ้โห
ผีเป็ดไม่มีหน้า ดู พ่อลูกปะเนี่ย พ่อลูกปะเนี่ย
ใช่คลอดลูกก็ดิ
ไหนชี้ดิ
โอ้
นี่
โห
ไหนน้องชี้มามีอันนึง
อ้าวเป็นยุงเหรอพี่
ไหนหันหน้ามามี
หน้าเหมือนจุงเหรอ
ชี้ ชี้
ไข่หมดแล้วเนี่ยทำไมพี่แก้ผ้าอย่างนี้เนี่ย
เหรอครับอืม โอ้
โอ้ยหัวยาว
โอ้
โอ้ยไว้ฝั่งนั้นดิยกหัว
ย
เดินเข้าไปดูไปหรอกเข้าไปดูมาดู
ไปลุยเลยน้องไนท์ลุย
โอ้ย
โอ้ โอ้ยน้องไนท์อยู่ในดงผีหมดเลยเนี่ยน้องไนท์
ดูดิวะ
น้องไนท์อยู่ในดงผีแล้วอะน้องไนท์บีมตรงกลางดิ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยน้องไนท์โดนล้อมหมดแล้ว
เอง
น้องไนท์โดนผีเป็ดล้อมหมดแล้ว
ไม่ใช่ผีเป็ดเขาไม่ทำนี่ไหน คนร้ายดูดิหัวขาดเลย
โอ้โห
ได้ นี่ทำไมไม่ต้องเข้าตรงนี้ นั่งยองก็ได้นั่งยองเฉยๆนั่งยองก็ได้ยองเลยนั่งยอง พนมมือ
<laughs> เฮ้ย โอ้ย
โอ้ยวะ หัวขาดเลย
<laughs> โดนท่านยมเรียกแล้วเหรอดื้อใช่ไหมเรา
มาดูดินกตกปะ
อุ้ย
ไหนนั่งมาเร็ว ไหนนั่งเร็ว
ไอ้นกตกด้วย
เนี่ยถ่ายให้เห็นเป็ดได้เร็วนั่งลง นั่งลง
ว่า นี่ไอ้เขาอ่านว่าอะไรอ่ะเนี่ย
ครับ
อ่านว่าอะไร
ใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลง โลงศพอะลูก
ใช่
ถึงจะทำตัวใหญ่แค่ไหนสุดท้ายอะก็เล็กกว่าโลงอยู่ดี
ทำไมอ่ะ
ทุกคนก็ต้องเข้าโลงไงลูก อย่าคิดว่าตัวเองโอ้นี่ไงแว่นน้องไนซ์ลูก
โอ้ยยมมาทูตหน้าน้ำยืน
ใช่ นายพาป้าไปดูกระทะทองแดงหน่อยสิอยู่ตรงไหน
กลัวเมื่อกี้
ไป เร็วๆอืม
อุ้ยวะดูดิ ดูดิ
อุ้ย
ดูดิ
ไหนอะกระทะทองแดงอยู่ตรงไหนพาไปดูหน่อย
ดู ดินั่นไงเห็นปะ
อ๋อ นำไปเลยเร็วๆพาป้าไปดูหน่อย
อุ้ย พระเปรตพระเปรต
อุ้ย โอ้ใช่
โดนเหยียบด้วย
โอ้โห
มือหักด้วย
โอ้โห โอ้โหอันนี้โดนแทงอ่ะโอ้โหนี่แหละความชั่วนะครับจะโดนครับ
อุ้ยวะ โดนเอามีดเข้าปาก
น้องๆทุกคน
โดนเอามีดเข้าปาก
ครับผม
ยังได้เป็นเจ้าภาพนะ
นี่ต้นงิ้วนะครับ
เขียนชื่อเขียนนามสกุล
โดนกินอย่างนี้เลย
โอ้โห
ไว้ในบัญชีบุญร่วมกันนะครับพี่น้องจ๋า
นี่แหละครับมี
ทำอะไรว่าเป็นคนไม่ดีไง
แล้วก็เอารายชื่อนามสกุล้ใส่บาตรพระ
เป็ดมีชู เป็ดมีชู้ลูก
นมัสการปิดทองไหว้พระกันซะก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ถือว่าเป็นสิริมงคลกับรายการบุญกุศล
โอ
และท่าน้เจ้าภาพผู้ใจบุญทุกความ
เนี่ย โดนแทงตูด
เนี่ยโหโดนแทงด้วยเหรอ
นะ ไปประสงค์จะออกนางแบบประสงค์ขอออกปัจจัย
มีทั้งหมามีทั้งคนแทงเลยอ่ะ
ร่วมบุญใหญ่ๆกับรายการบุญของวัดไผ่โรงวัว
ไปน้องไหนพาป้าไปดูกระทะทองแดงหน่อย
บารมี ก่อนเป็นบุญนำความดีเป็นบารมีไว้อีก
มาดูดิ
โอ้โหโดนเลื่อยเลยเหรอ
หนึ่งรายการบ
ใชุ่
ญ นะ
เลย
ไหนกระทะทองแดงอยู่ตรงไหน
เป็นบุญคอยประจำเป็นบุญคอยที่แน่เป็นบุญสนับสนุน
เฮ้ยเขาทำอะไรเนี่ย
กำลัง
เขา
<laughs>
นำเสนอให้แก่พี่น้องนักบุญได้
จะทำอะไรเหรอ โยนระเบิดใส่เหรอ
เขากำลังจะ
ทำความดีร่วมกันนี่แหละจ้ะ
เคลี้ยงหินใส่ไง
ดังนั้นขอน้อมรับในแก่ศรัทธาบุญจ้า
ให้ไอ้บอกวะ นี่มันพูดนี่โกงกันไปแล้ว
เขียนเอาชื่อนามสกุลใส่บาตรใหญ่ๆ
ไหนกระทะทองแดงขึ้นพาขึ้นไปดูหน่อยดิ
ไป
นมัสการปิดทองไหว้พระ
โยมัน โดนอะไรอ่ะพี่
เรานะเป็นสิริมงคลกับรายการบุญกุศลร่วมกัน
กงจักรไง ไหนน้องไนท์พาไปขึ้นไปดูกระทะทองแดงหน่อยสิครับ
ประติสังขรณ์บวรพระพุทธศาสนา ถือว่าได้มีโอกาสน้อมนำมา กับท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญ
โอ้ย
กลายเป็นเต่า
กับรายการบุญ
เขากลายเป็นเต่าเหรอ
ข้าเต่าไงข้าเต่า
กุศลร่วมกันจ้ะ
ใช่ชอบฆ่าเต่าเหรอครับ
รับนะท่านเจ้าภาพผู้ได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกัน
อันนี้อะไรอะครับน้องไนท์
ไม่เห็นมีน้ำเลย
กับ
อันนี้อะไรอะคืออะไร
ศรัทธาบุญท่าน
กระทะทองแดงเหรอ
อย่าลื
ใช่
โ
ม
อ้าวไม่เห็นมี
ห
พี่น้องจ๋าเขียนชื่อเขียน
น้ำเลย
เนี่ยครับคนทำไม่ดีจะต้องลงไปในกระทะทองแดงแล้วก็มีน้ำมันเดือดๆนะครับ
นามสกุลใส่บาตรใหญ่ นมัสการปิดทองไหว้พระด้านบน ทองไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสิริมงคล
เลือดออก
ใช
ด้านบน่ร่วมกัน ปิดทองไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วปิดทองไหว้องค์พระมาลัย
โดนล็อกด้วยดูดิ
ปิดทองไหว้องค์พระประจำวันเกิด
กดไลค์กดติดตามด้วยนะ
ไว้ก่อน อ้าวธูปเทียนแผ่นทองคนละ
บ๊ายบาย